การดูว่าเป็นเบาหวานไหมนะคะ แต่คนเป็นหมอจะต้องดูทั้งหมด สาม อย่าง อันที่หนึ่งคืออาการ สอง อาการแสดง อันที่สามคือสิ่งตรวจพบจากห้องปฏิบัติการนะคะ อาการที่เราเห็นจากคนไข้เบาหวานเนี่ย คนไข้จะให้อาการมานะคะว่า น้ำหนักลด ปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนกลางคืนนะคะ คนปัสสาวะกลางคืนเนี่ย จะมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ สำหรับคนทั่วไป แต่ถ้ามีปัสสาวะมากกว่า สอง สาม สี่ ครั้งเนี่ย จะเป็นโรคที่เป็นเบาหวาน อันนี้คืออาการแรกที่เห็น อันที่สอง น้ำหนักจะลดค่ะ น้ำหนักลดเกิดจากที่ว่าปัสสาวะมากเกินไป เนื่องจากอินซูลินที่เรามีน้อยนะคะ ไม่สามารถนำพลังงานที่จากร่างกายได้ไปให้ใช้พลังงานในกลางวันและกลางคืน ผอมลงนี่เกิดจากเนื่องจากว่าเราไม่สามารถนำพลังงานจากอาหารหรือจากตับไปได้ ก็ได้เอาพลังงานจากไขมันและจากร่างกายจากโปรตีนจากกล้ามเนื้อของร่างกาย ทำให้น้ำหนักลดค่ะ แล้วคนไข้จะมีการอ่อนเพลีย คนที่เป็นเบาหวานแต่เพียงโรคเดียวเราพบน้อยนะคะ จะมีโรคอื่นร่วมด้วย ที่พบมากสุดเลยคือโรคไขมันในเลือดสูงค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับการ บริโภคผิดประเภท และรวมทั้งกับพฤติกรรมการปฏิบัติตัว ซึ่งไม่ถูกต้องตามหลักการทางการแพทย์ อันนี้ก็เป็นโรคที่สองนะคะ อีกโรคหนึ่งก็คือโรคความดันโลหิตสูง เรามักจะโรคสามโรคนี้ร่วมกันพร้อมกับเบาหวาน เนื่องจากมีสาเหตุสมมติฐานเดียวกัน การไม่ออกกำลังกาย รวมทั้งการบริโภคอาหาร ซึ่งไม่ได้รับการแนะนำที่ถูกต้องจากนักโภชนาการ ดังนั้นคนไข้ต้องต้องรักษาโรคทั้งสามโรคนี้ด้วยกัน และที่สำคัญโรคทั้งสามนี้เป็นโรคที่อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นที่โรคที่สำคัญ และต้องให้ความสำคัญกับตนเอง ให้การแนะนำอาหารที่ถูกต้องกับนักโภชนาการ ให้การรักษาด้วยยาที่เหมาะสมในช่วงเวลาและระยะการรักษา และมอบเป้าหมายการรักษาโรคเบาหวานนี้ให้ถูกต้องนะคะ คนไข้ต้องมาหาหมอเป็นสม่ำเสมอทุกครั้งตามวาระที่แพทย์กำหนด ทุกครั้งนะคะ แพทย์จะต้องตรวจร่างกาย ตรวจผลเลือดนะคะ และให้คำแนะนำเพิ่มเติม มีการปรับยา เพิ่มยาลดยา แล้วแต่ผลเลือดที่เห็นมา อาการที่เราพบบ่อยมากเลยในเบาหวาน คือน้ำตาลในเลือดสูง จะทำให้เส้นเลือด ทั้งร่างกาย จะมีการตีบแคบนะคะ แล้วก็เลือดไปเลี้ยงไม่เพียงพอ ที่เราเห็นมากที่สุดเลยคืออาการชามือชาเท้า นะคะ จะมีตามัว ตาพร่ามัว เป็นสายตาสั้น สายตายาว ในอายุที่ไม่สมควร จะมีต้อกระจก มีต้อหิน ระยะ อายุน้อยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นทางเส้นประสาท คนไข้จะเริ่มมีอาการมือชา เท้าชา ตั้งแต่ปลายมือปลายเท้าจนทั้งสูงขึ้นนะคะ อันตรายที่มากสุดเลยคือมีการไขมันสูง ไขมันในเลือดสูง และความดันในเลือดสูง ซึ่งจะทำให้ อันตรายต่อเส้นเลือดแดง ต่ออวัยวะสำคัญที่สุดคือหัวใจและสมอง คนไข้จะมีอาการเส้นเลือดหัวใจตีบตัน และเส้นเลือดสมองตีบตัน ทำให้ถึงแก่เสียชีวิตได้ในกระทันหัน รวมทั้งในโรคสมอง จะมีโรคอัมพาต อัมพฤกษ์ เป็นโรคติดเตียง และก็ไม่สามารถ มีชีวิตดำรงอยู่ได้ โดยเป็นทุพพลภาพ และต้องการรักษาตลอดชีพ อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากสำหรับโรคเบาหวาน ที่ท่านไม่ได้รับการตรวจรักษาตั้งแต่ต้น และการรักษาที่ถูกหลักการค่ะ